สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นวันเปิดเรียนภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะคะหลังจากที่เราปิดเรียนไปสองสัปดาห์เด็กๆหลายๆคนก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวเล่นที่ไหนใช่ไหมลูกเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ในจังหวัดของเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงเลยนะคะจึงทำให้อะไรหลายๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไป เหมือนเดิม อย่างเช่นโรงเรียนเราเนี่ยมีกำหนดการที่จะให้เปิดเรียนในภาคเรียนที่สองเนี่ยแบบออนไซต์หรือให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนทุกวัน แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังเลวร้ายอยู่ในในจังหวัดของเราเนี่ย จึงทำให้เราต้องมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เหมือนเดิม ซึ่งคุณครูก็เห็นใจผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ เพราะด้วยภาระหน้าที่ทั้งหมดจะเป็นภาระของผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะลูกนะ ตั้งใจในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เฝ้าอบรมสั่งสอนหนูอยู่ที่บ้านนะลูกนะ อ่าสำหรับวันนี้ในชั่วโมงคณิตศาสตร์ คุณครูดาก็จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องการคูณนั่นเองค่ะ การคูณ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการคูณ เรามาดูก่อนว่าวัตถุประสงค์ของการคูณ หรือจุดประสงค์ในการคูณเนี่ยมีเพื่ออะไร จุดประสงค์ในการเรียนเรื่องการคูณเนี่ยนะคะ เพื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์ แสดงจำนวนจากสถานการณ์ที่กำหนดให้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดให้เนี่ยเราสามารถนำมาเขียนในรูปแบบของการคูณได้อย่างไร อ่ามาดูสถานการณ์ที่หนึ่งเลย นั่นก็คือมีขนมปังอยู่ทั้งหมดกี่จานคะ เรามานับจำเรามานับจำนวนจานของขนมปังกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีขนมปังทั้งหมดห้าจาน แต่ละจานมีขนมปังกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละจานจะมีขนมปังสี่ชิ้น เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการบวกได้โดยการนำสี่มาบวกกันห้าครั้งนั่นเองค่ะ สี่บวกกันห้าครั้งได้เท่ากับ ยี่สิบ แล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการคูณได้อย่างไร เรามาดูกันค่ะ รูปแบบประโยคเอ่อการเขียนเรียนในรูปแบบของการคูณ เราจะเขียนได้โดยการนำห้า คูณสี่เท่ากับยี่สิบ ห้า คือจำนวนของกลุ่มนะคะ กลุ่มก็คือเป็นกองเนี่ยจำนวนกองจำนวนกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย สี่ก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งมีสี่คน กลุ่มที่สองก็มีสี่คน กลุ่มที่สามมีสี่คน อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นในข้อนี้เป็นกลุ่ม เป็นจาน จานที่หนึ่งมีสี่ก้อน จานที่สองก็มีสี่ก้อน เขาเรียกว่าจำนวนกลุ่มนะคะ แล้วก็ห้าเนี่ยเป็นจำนวนกลุ่ม สี่เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่ม แล้วก็ยี่สิบเนี่ยเป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมดนั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปเลย อันนี้เป็นคุกกี้ คุกกี้มีทั้งหมดสามจาน แต่ละจานมีกี่ชิ้น เรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ละจานมีคุกกี้เจ็ดชิ้น เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการบวกได้โดย การนำเจ็ดมาบวกกันสามครั้ง เจ็ดบวกกันสามครั้งได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด แต่เราจะมาเขียนในรูปแบบของการคูณได้อย่างไร นั่นก็คือเอาจำนวนกลุ่มเขียนขึ้นก่อนนะคะ จำนวนกลุ่มเขียนก่อน จำนวนกลุ่มก็คือจำนวนของจานนั่นเองค่ะ มีทั้งหมดสามจาน คูณด้วยจำนวนสมาชิกในจาน หรือจำนวนชิ้นขนมในจานนั่นก็คือเจ็ด สามคูณเจ็ดได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด สาม คือจำนวนกลุ่ม เจ็ด คือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด ก็คือจำนวนสมาชิกทั้งหมดนั่นเองค่ะ อ่า เราไปดูตัวอย่างข้อถัดไปเลย อันนี้เป็นตะกร้าแตงโม ตะกร้าแตงโมมีทั้งหมด สี่ใบ ตะกร้าแตงโมมีทั้งหมดสี่ใบนะคะ แล้วในตะกร้าเนี่ยมีแตงโมสามผล ตะกร้าเนี่ยสามารถใส่แตงโมได้สามผล ทีนี้เราจะมาหาจำนวนแตงโมด้วยวิธีการบวก เราจะหาจำนวน แตงโมทั้งหมดเนี่ยด้วยวิธีการบวก โดยเอาสามมาบวกกันกี่ครั้งคะ สาม บวกสาม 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 สาม บวกกันสี่ สี่ครั้งได้เท่ากับ สิบสอง เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการคูณได้โดย เอาจำนวนกลุ่ม จำนวนกลุ่มก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนกลุ่มหรือจำนวนตะกร้าขึ้นก่อนนะคะ แล้วคูณด้วยจำนวนสิ่งของที่อยู่ในกลุ่ม หรือจำนวนสมาชิกของกลุ่มนั่นเอง นั่นก็คือ สาม สี่ คูณ สาม ได้เท่ากับ สิบสอง นั่นเองค่ะ มีตะกร้าอยู่สามใบ ทีนี้สลับกันนะคะ มีตะกร้าอยู่สามตะกร้า ตะกร้าแตงโมสามตะกร้า ตะกร้าละสี่ผล มีตะกร้าแตงโมอยู่สามตะกร้า ตะกร้าละสี่ผล เราจะหาคำตอบอาจากวิธีการบวกได้โดยการนำสี่มาบวกกันสามครั้ง สี่บวกกันสามครั้งได้เท่ากับสิบสอง และเราจะ หาคำตอบได้ในรูปแบบของเขียนประโยคสัญลักษณ์การแสดงหาคำตอบในรูปแบบของการคูณได้โดยการนำจำนวนจำนวนกลุ่มเนี่ย คูณด้วยจำนวนสมาชิกในกลุ่มนั่นก็คือ สาม คูณ สี่ ได้เท่ากับ สิบสอง นั่นเองค่ะจำนวนหน้าเครื่องหมายของการคูณจำนวนข้างหน้านี้นะคะ เครื่องหมายของการคูณคือจำนวนกลุ่มจำนวนหน้าเครื่องหมายของการคูณคือจำนวนกลุ่มจำนวนกลุ่มเนี่ย สี่คูณสาม กับ สามคูณสี่ มีผลการคูณที่เท่ากัน แต่ความหมายของมันต่างกันนะคะ สี่คูณสาม หรือ สามคูณสี่ เนี่ยมีอ่ามีผลลัพธ์หรือมีอ่าผลคำตอบเนี่ยมีคำตอบเท่ากัน แต่ความหมายมันจะต่างกันนั่นเองค่ะ เรามาดูว่าความหมายมันต่างกันยังไง สี่คูณสาม หมายถึงมีแตงโมสี่ตะกร้า ตะกร้าละสามผล ส่วน สามคูณสี่ นั่นหมายถึงมีแตงโมสามตะกร้า ตะกร้าละสี่ผล เห็นไหมคะว่ามันแตกต่างกันยังไง อ่า ทีนี้เรารู้แล้วว่าการหาคำตอบในการเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณเนี่ยแบบไหนถูกต้อง เรามาทำตัวอย่างจาก เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์จากตัวอย่างที่คุณครูกำหนดให้กันเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การบวกเรามาดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่ม หรือมีกี่ตะกร้านั่นเองนะคะ มีทั้งหมดสี่ตะกร้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตะกร้าละกี่ผล อันนี้เป็นรูปของมะม่วงนะคะ เรามานับกันค่ะ ว่าในตะกร้าหนึ่งใบมีมะม่วงกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีมะม่วงทั้งหมดเจ็ดลูก ในตะกร้าหนึ่งใบมีมะม่วงเจ็ดลูก หรือกลุ่มหนึ่งกลุ่มมีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดเจ็ด เรามาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการบวกได้ยังไง โดยการนำเจ็ดมาบวกกันกี่ครั้งคะ สี่ครั้ง เจ็ดบวกกันสี่ครั้งได้เท่ากับ ยี่สิบแปด หรือเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการคูณได้โดย เด็กๆจะต้องนำจำนวนอะไรขึ้นก่อนคะจำนวนของกลุ่มใช่ไหมลูก หรือจำนวนของตะกร้า ตะกร้ามีทั้งหมดสี่ใบ ดังนั้นเราจะเขียนในรูปแบบของการคูณได้โดยเอา สี่ไปคูณกับ เจ็ด สี่คูณเจ็ดได้เท่ากับ ยี่สิบแปด ค่ะ เห็นไหมคะว่าคำตอบมันจะเหมือนกัน แต่ทำไมเราไม่เอามาบวกกันเลยล่ะ เราจะมาคูณทำไม เด็กๆ ถ้าเด็กๆคูณคล่องแล้วเด็กๆจะรู้ว่าการหาคำตอบด้วยวิธีการบวกกับการหาคำตอบด้วยวิธีการลบเนี่ย เวลามันจะต่างกันมากเลยนะคะ ถ้าเราคล่องเรื่องการคูณเราหาคำตอบแป๊บเดียว เราท่องสูตรคูณแป๊บเดียว เราก็สามารถหาคำตอบได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะลูก อันนี้จากภาพจงเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ มีตะกร้าอยู่ทั้งหมด มีตะกร้าที่ใส่มังคุดอยู่ทั้งหมดสามตะกร้า ตะกร้าละกี่ผล เรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดสามตะกร้า ตะกร้าละแปดผล หรือนำสามไปบวกกับ เอ้ยไม่ใช่นำแปดมาบวกกันสามครั้ง แปดบวกกันสามครั้งได้เท่ากับยี่สิบสี่ หรือเราเขียน ในรูปแบบของการคูณได้โดยเอาจำนวนกลุ่มขึ้นก่อนค่ะ กลุ่มมีทั้งหมดสามกลุ่ม มีหรือมีสามตะกร้า เอาสามคูณด้วยแปด สามคูณแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่ อ่าเรามาดูข้อต่อไปกันเลย อันนี้เป็นรูปของแอปเปิล แอปเปิลมีทั้งหมดกี่ตะกร้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแอปเปิลอยู่ทั้งหมดแปดตะกร้านะคะ ในแต่ละตะกร้ามีแอปเปิลกี่ลูก เรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอปเปิลอยู่ในตะกร้าสี่ลูกนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการบวกได้ยังไง โดยเราสามารถเขียนได้โดยนำจำนวน จำนวนสมาชิกทั้งหมด จำนวนสมาชิกของแต่ละกลุ่มมาบวกกันนั่นเองนะคะ นั่นก็คือสี่บวกกันทั้งหมดแปดครั้ง สี่บวกกันแปดครั้งได้เท่ากับสามสิบสอง หรือเราจะเขียนในรูปแบบของการคูณ ได้โดย การนำจำนวนกลุ่ม มาไว้ข้างหน้าเครื่องหมายการคูณ มีทั้งหมดกี่กลุ่ม หรือมีทั้งหมดกี่ตะกร้า เรามานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปดตะกร้า แล้วในแต่ละตะกร้ามีแอปเปิลกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอปเปิลสี่ลูก ดังนั้นเราจะเขียนในรูปแบบของการคูณได้โดยเอาแปดไปคูณกับสี่นั่นเองค่ะ แปดคูณสี่ได้เท่ากับสามสิบสอง เห็นไหมคะว่าการคูณเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย แต่เราไปดูตัวอย่างในข้อถัดไปกันเลยนะคะ อันนี้จากภาพเนี่ยมีขนมเค้กก้อนใหญ่เลย อยู่ก้อนเดียว ในจานนั้นจะมีขนมเค้กอยู่หนึ่งก้อน แล้วมีทั้งหมดกี่จาน เรามานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ในจานจะมีขนม เค้กหนึ่งชิ้น แล้วมีทั้งหมด เก้า จาน เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการบวกได้โดยนำจำนวนสมาชิกนั่นก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ ขนมเค้กมีแค่หนึ่งชิ้น เราก็นำหนึ่งมาบวกกันทั้งหมด เก้า ครั้ง หนึ่งบวกกัน เก้า ครั้งก็ได้เท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ แล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการคูณได้อย่างไร เราก็นำจำนวนจานเลยลูก นำจำนวนจานมาไว้ข้างหน้าเครื่องหมายคูณเลย นั่นก็คือ เก้า คูณด้วย หนึ่ง เก้า หนึ่ง เป็น เก้า เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลย อ่า หนึ่งเนี่ยคูณกับจำนวนอะไร มันก็จะมีผลเท่ากับจำนวนที่นำไปคูณได้ นำไปคูณด้วยนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อตัดไปเลย หนึ่ง บวกกัน สาม ครั้ง หนึ่ง บวกกัน สาม ครั้ง หนึ่ง บวก หนึ่ง ได้ สอง สอง ไปบวกอีก หนึ่ง ได้ สาม เขียนในรูปแบบของประโยคสัญไอเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการคูณได้โดย เอา สาม ไปคูณกับ หนึ่ง สาม คูณ หนึ่ง ได้ สาม ส่วน หก ในข้อที่สอง หก บวก หก บวก หก บวก หก แล้วก็บวก หก หก บวกกันกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บวกกัน ห้า ครั้งได้เท่ากับ สามสิบ หรือเรานำจำนวนกลุ่มเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรานำจำนวนกลุ่มของตัวเลขมันก็มีอยู่ ห้า กลุ่มนะคะ ในแต่ละกลุ่มมีอยู่ หก เราก็นำ ห้า ไปคูณกับ หก หก ห้า ได้เท่ากับ สามสิบ นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปเลย ทีนี้ เจ็ด เจ็ด บวกกันกี่ครั้ง เรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด บวกกัน แปด ครั้ง เจ็ด แปด ห้าสิบหก นะคะ เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการคูณได้โดยเอาจำนวนครั้งเนี่ยมาไว้ข้างหน้าเครื่องหมายการคูณ นั่นก็คือ แปด แปด คูณด้วย เจ็ด แปด เจ็ด ห้าสิบหก นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ เก้า บวก เก้า บวก เก้า บวก เก้า เก้า บวกกัน สี่ ครั้ง เก้า บวกกัน สี่ ครั้งได้เท่ากับ สามสิบหก เราสามารถนำมาเขียนในรูปแบบของการคูณได้โดยนำ สี่ มาคูณกับ เก้า นะคะ นำ สี่ มาคูณกับ เก้า สี่ มาจากไหน สี่ มาจาก เก้า มีทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเองค่ะ สี่ คูณ เก้า ได้เท่ากับ สามสิบหก สิ่งที่ได้เรียนรู้ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้จากการคูณข้างต้นนะคะ คือสิ่งต่างๆที่จัดเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน สามารถนำมาเขียนในรูปแบบของการคูณสองจำนวน คือ จำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ผลของการคูณสองจำนวนคือจำนวนของสมาชิกทั้งหมด จากการคูณเนี่ย จากที่เราเรียนเรื่องการคูณเนี่ยจะเห็นได้ว่าการคูณมันคือการนำจำนวนที่เท่าเท่ากันมาบวกกันหลายๆครั้งหรือนำมาบวกกันซ้ำๆหลายๆครั้งนั่นเองนะคะ ทีนี้ เรามาดู อย่างเช่น สามคูณเจ็ด สาม คือจำนวนกลุ่ม เจ็ด คือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม สามคูณเจ็ด ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ทีนี้ อ่า เรามาดู ข้อถัดไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นการคูณแบบแนวตั้งและแนวนอน เด็กๆดูนะคะจำนวนเก้าอี้ อันนี้จะมีเด็กมานั่งอยู่ในแถวที่หนึ่งจะมีเด็กทั้งหมดสี่คน แถวที่สองก็จะมีเด็กทั้งหมดสี่คน แถวที่สามก็จะมีเด็กทั้งหมดสี่คน ทีนี้เราจะหาดูเราจะมาหาคำตอบว่า เด็กเนี่ยมีทั้งหมดกี่แถว ในแนวนอนเนี่ยมีกี่แถว อันนี้เขาเรียกว่าแนวนอนนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แล้วก็แถวที่สาม ในแนวนอนเนี่ยมีสามแถว แล้วเขาต้องการให้หาว่าแถวละกี่คน แถวละกี่คนเด็กๆก็มานับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวละ สี่คนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาหาจำนวนของเด็กที่นั่งอยู่ทั้งหมด ได้โดยการนำเด็กทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน แถวที่หนึ่งมีสี่คน แถวที่สองมีสี่คน แถวที่สามมีสี่คน ก็นำสี่มาบวกกันสามครั้งได้เท่ากับสิบสองนั่นเองค่ะ หรือเด็กๆจะหาคำตอบได้ด้วยวิธีการคูณนั่นก็คือนำจำนวน นำจำนวน อของแถวมาเป็นตัว ไอ้นำจำนวนแถวไว้ข้างหน้า แล้วจำนวนสมาชิกในแถวไว้ข้างหลังเครื่องหมายการคูณ สี่ ไอ้สามคูณสี่ได้เท่ากับสิบสอง สามเป็นจำนวนสมาชิกแถว สี่เป็นจำไอ้สามเป็นจำนวนแถว สี่เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละแถวนะคะ สามคูณสี่ได้เท่ากับสิบสอง เห็นไหมคะ ว่าคำตอบการหาคำตอบเนี่ยมีหลักการและวิธีการไม่ได้ยากเลย ทีนี้เรามาดูการหาคำตอบในแนวตั้งกันค่ะ ในแนวตั้งก็จะคล้ายๆกับแนวนอนนะคะ แต่วิธีการนับมันจะต่างกัน ก็คือในแนวตั้งขึ้นนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆขึ้นนั่งประจำที่กันหมดหรือยัง ปุ๊บ เด็กๆดูในแถวตั้งนะคะ แถวตั้งก็คือเรียงขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เลยนะลูก แต่ละแถวอย่างนี้เลยนะคะ ในแนวตั้งมีทั้งหมดกี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่แถว ในแต่ละแถวมีเด็กกี่คน แถวที่หนึ่งมีหนึ่ง สอง สาม แถวที่สองมีหนึ่ง สอง สาม แถวที่สามมีหนึ่ง สอง สาม แถวที่สี่มีหนึ่ง สอง สาม มีเด็กในแต่ละแถวก็คือสามคนนั่นเองค่ะ ทีนี้มีเด็กทั้งหมดกี่คน เด็กทั้งหมดหาคำตอบได้โดยการนำสามไปบวกกันสี่ครั้ง สามบวกสี่เท่ากับสิบสอง แล้วเราหาคำตอบได้จากการเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้โดยการนำจำนวนกลุ่มหรือจำนวนแถวไปไว้ข้างหน้าเครื่องหมายคูณนะคะ นั่นก็คือสี่ จำนวนแถวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถวนะลูกนะ ในแต่ละแถวมีอยู่สามคนก็คือสามคูณสี่ สี่เป็นจำนวนแถว สามเป็นจำนวนสมาชิกในแถว สี่คูณสามได้เท่ากับสิบสอง เห็นไหมคะว่าในแนวตั้งกับแนวนอนได้คำตอบเท่ากันนั่นก็คือสิบสอง แต่ในการเขียนหาคำตอบ ความหมายในการเขียนมันจะต่างกัน เวลาเราวางเราจะวางตัวเลขตัวไหนไว้ข้างหน้า เราต้องดูก่อนว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เราบ้าง อะไรเป็นจำนวนกลุ่ม อะไรเป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่ม จำ วิธีการคูณจำนวนกลุ่มตั้ง คูณด้วยจำนวนสมาชิกในกลุ่ม แล้วก็จะเท่ากับจำนวนสมาชิกทั้งหมดนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างถัดไปเลย จงเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ ประโยคสัญลักษณ์การคูณ อันนี้เป็นรูปของไข่ มีไข่อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีไข่อยู่ทั้งหมด หก ฟอง แต่เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการคูณได้โดย เด็กๆนับจำนวนแถวนะคะ มีไข่อยู่ทั้งหมดกี่แถว มีไข่อยู่ทั้งหมดนับเป็นแนวนอนเลย มีไข่อยู่ทั้งหมด สอง แถว แถวละสามฟอง หนึ่ง สอง สาม สอง คูณสาม ได้เท่า เท่ากับหก หรือเอาสามคูณสอง ได้เท่ากับหก เช่นกันค่ะ เราสามารถหาคำตอบได้จากแนวนอน หรือหาคำตอบได้จากแนวตั้งได้ทั้งคู่เลยนะคะ แนวนอนก็คือสองคูณสาม แนวตั้งก็คือสามคูณสอง ผลลัพธ์ก็คือหกนั่นเองค่ะ อ่า ข้อที่สอง จากแนวนอน แนวนอนมีไข่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในแถวที่หนึ่งมีห้าฟอง แถวที่สองก็มีห้าฟอง เราจะเขียนค่ะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ได้โดย สองคูณห้าเท่ากับสิบ หรือเราจะหาเขียนประโยคสัญลักษณ์ในแนวตั้งได้โดยการเอาห้าไปคูณกับสองได้เท่ากับสิบเหมือนกันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าคำตอบมันจะเหมือนกันเลย แต่วิธีการหาคำตอบจะมีความหมายที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะข้อต่อไปประโยคสัญลักษณ์การคูณเหมือนกัน มีขนมปังอยู่ทั้งหมดในแนวนอนนะคะ แนวแนวนอนจะมีทั้งหมดสามแถว อันนี้นะลูกแนวนอนนะคะ มีแถวละสามชิ้น ก็เป็นสามคูณสาม สามคูณสามได้เท่ากับเก้า ในแนวตั้ง ในแนวตั้งก็จะมีสามแถวเหมือนกัน แถวละสามชิ้นเหมือนกัน สามคูณสามได้เท่ากับเก้า อ่า มาดูคุกกี้ค่ะ คุกกี้มีทั้งหมด ในแนวนอนมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าชิ้น ในแนวนอนมีห้าชิ้นนะคะ ไอ้มีห้าแถว ขอโทษค่ะ ในแนวนอนจะมีห้าแถว มีแถวละกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแถวละสี่ชิ้น ดังนั้นเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปแบบของการคูณได้โดย เอาห้าไปคูณกับสี่ได้เท่ากับยี่สิบนั่นเองค่ะ หรือในแนวตั้ง แนวตั้งก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ชิ้น แนวนอน มีห้า อ่า ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษทีคุณครูพูดผิด มีมีทั้งหมดสี่แถว ในแต่ละแถวในแนวตั้งมีทั้งหมดห้าชิ้น เราก็นำสี่ไปคูณกับห้าได้เท่ากับยี่สิบนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้คุณครูข้ามไปเลยนะลูกนะ ปึ๊บ สิ่งที่ได้จากการคูณ สิ่งที่ได้จากการคูณเป็นแถวเนี่ย ในแต่ละแถวก็จะมีจำนวนสมาชิกที่เท่ากัน เราสามารถเขียนในรูปแบบของการคูณจำนวนสองจำนวนคือจำนวนแถวกับจำนวนสมาชิกในแต่ละแถว ผลการคูณของจำนวนนั้นก็จะเป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมดนั่นเองค่ะ เด็กๆดูดีๆนะลูก เวลาเขาถามเป็นแถว ว่าในแถวนั้นอะว่ามีกี่แถว เด็กๆก็นับแถวให้ถูก ในแต่ละแถวมีสมาชิกกี่คน ก็ไปนับในแต่ละแถวว่ามันมีสมาชิกกี่คน ตัวอย่าง สามคูณเจ็ด สาม จะเป็นจำนวนของแถว เจ็ด จะเป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละแถว สาม ไปคูณกับเจ็ด ก็จะได้จำนวนสมาชิกทั้งหมดของอ่าที่เป็นแถวนั่นเองค่ะ จำนวนสองจำนวนคูณกัน เมื่อสลับที่กันผลการคูณก็ยังจะเท่าเดิมนะคะจำนวนสองจำนวนคูณกัน แต่สลับที่กันอยู่ผลการคูณมันก็ยังจะเท่าเดิม ทีนี้ เราไปดูเรื่องต่อไปเลย นั่นก็คือ หนึ่งและศูนย์กับการคูณ หนึ่งและศูนย์กับการคูณ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ หนึ่งและศูนย์กับการคูณเนี่ย มีจุดประสงค์ในการหา นั่นก็คือหา มีจุดประสงค์เพื่อหาผลการคูณของจำนวนหนึ่งหลัก กับศูนย์ และหาผลจำนวนการคูณของจำนวนหนึ่งหลัก กับหนึ่ง เรามาดูกันค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ การคูณ อ่า หนึ่งกับศูนย์เนี่ย หนึ่งกับการคูณ เด็กๆมาสังเกตเลยนะคะ มีขนมเค้กอยู่ทั้งหมดหนึ่งชิ้น ในสี่จาน สี่จานเนี้ยมีขนมเค้กแค่หนึ่งชิ้น เราจะมาหาคำตอบได้ได้โดยการนำสี่ไปคูณกับหนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งบวกกันสี่ครั้ง เท่ากับสี่ชิ้นนั่นเองค่ะ สี่เป็นจำนวนกลุ่มนะคะ หนึ่งก็คือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม สี่คูณหนึ่งได้เท่ากับสี่นั่นเองค่ะ หนึ่งกับการคูณ ทีนี้มีขนมเค้กหนึ่งจาน จานละสี่ชิ้น มีขนมเค้กทั้งหมด เท่าไหร่ นั่นก็คือเอาหนึ่งมาคูณกับสี่ หนึ่งคูณสี่ก็ได้เท่ากับสี่นั่นเองค่ะ หรือนำหนึ่งไปบวกกัน เอ้ย หรือ หรือนำหนึ่งไปบวกกันสี่ครั้งนะคะ อ่า จำนวนหนึ่งเป็นจำนวนกลุ่ม จำนวนใดคูณกับหนึ่งก็จะมีค่าจำนวนนั้นเสมอ สี่เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่ม หนึ่งคูณสี่จึงเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้มาดูศูนย์กับการคูณ ศูนย์ มีเค้กอยู่ในจาน แต่น้องกินขนมเค้กที่อยู่ในจานหมดแล้ว ดังนั้นเราจะเหลือขนมเค้กไหมลูก มันก็ไม่เหลือใช่ไหมคะ มีจานอยู่สามใบ แล้วขนมเค้กไม่มีเลย มีจานสามจาน จานละศูนย์ชิ้น สามไปคูณกับศูนย์ก็เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ศูนย์ไม่มีค่า ศูนย์ไปคูณกับอะไร ก็จะได้เท่ากับศูนย์เสมอ สามเนี่ยเป็นจำนวนของกลุ่ม ส่วนศูนย์เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่ม ศูนย์ไม่มีค่า ศูนย์ไปคูณกับอะไร ก็จะได้เท่ากับศูนย์เสมอนะคะ อ่า ทีนี้ ในการเรียนเนี่ยจำนวนการไอในการเรียนการคูณหนึ่งกับศูนย์เนี่ยมี จำนวนใดคูณกับหนึ่งผลการคูณก็จะเท่ากับจำนวนนั้นเสมอ อย่างเช่น ห้าคูณหนึ่งได้เท่ากับห้า หนึ่งคูณเจ็ดได้เท่ากับเจ็ด สองคูณหนึ่งได้เท่ากับสอง และ จำนวนใดที่คูณกับศูนย์ผลการคูณก็จะเท่ากับศูนย์เสมอ อย่างเช่น ห้าคูณศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ เจ็ด ศูนย์คูณเจ็ดได้เท่ากับศูนย์ แปดคูณศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการคูณไม่ได้ยากเลย เพียงแต่เด็กๆต้องรู้หลักการและวิธีในการคูณนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปฝึกท่องสูตรคูณ แล้วท่องสูตรคูณมาส่งคุณครูนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนเรื่องการคูณได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ การคูณเป็นสิ่งสำคัญมากในการเรียนบทถัดไปนั่นก็คือการหารนะคะ การคูณและการหารมีความสัมพันธ์กัน สิ่งที่เด็กๆจะต้องได้จากการคูณก็คือสามารถหาผลคูณได้แล้วก็ท่องสูตรคูณได้จนคล่องนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ในการเรียนการสอนเรื่องการคูณ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ ส่วนงานเดี๋ยวคุณครูจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องทำในแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่สำหรับวันนี้ คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ